ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมีตัวจำนวนไว้ให้นะคะ เรามาช่วยกันนับแล้วก็วางบัตรเลขนะคะเด็กๆ เพื่อฝึกทักษะทางการนับนะคะ แล้วก็การวางบัตรเลขดูซิเด็กๆได้จำบัตรเลขได้ไหม มีเลขอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝึกการดูการสังเกตนะคะ ว่าวัตถุต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มาลองทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภามีอะไรคะ โอ้ มีขนมนะคะ มีสำลี มีดินสอ มีช็อกโกแลตสีแดง สีฟ้า สีทอง แล้วก็มีอะไรคะ มีพี่เพนกวิน มีหมู แล้วก็มีเต่าค่ะ ดูนะคะ วันนี้เราจะมานับอุปกรณ์กันนะคะ แล้วเราก็จะมาวางบัตรเลขของเราเลยนะคะ ว่าเด็กๆได้นับได้ไหม แล้วเราก็มีตัวเลข หนึ่งถึงสิบเลยค่ะ อ่า เรามานับกันเลยขนมชิ้นที่หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งค่ะ เราก็วางเลขหนึ่งไว้เลย หนึ่ง ต่อไปขนมชิ้นที่สอง หนึ่ง สอง เราก็วางเลยคะ เลขสอง เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า อะไรคะ ไหมพรม หนึ่ง สอง สาม สามอยู่ไหนคะ อ้าว สามอยู่นี่ เลขสาม เห็นไหมคะ อ้าว มีดินสอ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่เหมือนเรือใบ เลขสี่อยู่ไหนคะ สี่ค่ะ ต่อไปมีอะไรคะ ช็อกโกแลตค่ะ สีแดงเลยสวยงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีช็อกโกแลตเท่าไหร่คะ ห้าเม็ดค่ะ เราก็วางเลขห้า เห็นไหมคะเด็กๆ ห้า ต่อไปมีอะไรคะ ช็อกโกแลตสีน้ำเงินสีฟ้าสวยงามมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ มีหกเม็ดเราก็วางเลขหก เลขหก เห็นไหมคะ เหมือนนิ้วงอ ต่อไปของเราอีกช็อกโกแลตสีทองเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช็อกโกแลตสีทองมีเจ็ดเม็ด เราก็วางเลขเจ็ด เลขเจ็ดเหมือนไม้เท้านะคะ ต่อไปตัวอะไรคะ พี่เพนกวินค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พี่เพนกวินแปดตัว เราก็วางเลขแปด พี่หมูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พี่หมูเก้าตัวเราก็วางเลข เก้า พี่เต่าตัวสุดท้ายละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พี่ต่ายสิบตัว พี่เต่าสิบตัวเราก็วางเลขสิบ หนึ่งนำหน้าศูนย์ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถวางเลขตัวเลขได้ตามจำนวนภาพของมันเลยหรือวัตถุของมันได้นะคะ จากหนึ่งถึงสิบค่ะ เรามาช่วยกันนับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าว ช่วยกันนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ โอ้โห เด็กๆลองไปนับดูนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อฝึกทักษะของเด็กๆอีกนะคะ ในการนับนะคะ นับจำนวนนะคะ แล้วก็ วางตัวเลขเรียนรู้ตัวเลขต่างๆนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ย ต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้มีทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นค่ะ เป็นกิจกรรมที่เด็กทำได้นะคะ ไม่ยาก เด็กทำแล้วเด็กก็เกิดความภูมิใจเมื่อตนเองทำได้นะคะ พอมาโรงเรียนแล้วก็มาทำกัน อีกนะคะเด็กๆค่ะ ไว้เจอกันนะคะ